นึกถึงคำนี้นะโยมว่าคนดีก็ตายคนชั่วก็ตาย ทำบุญก็ตายทำบาปก็ตายหญิงก็ตายชายก็ตายพระก็ตายโยมก็ตาย อยู่บนฟ้าก็ตายอยู่ใต้ดินก็ตายตายหมดแต่หลังจากตายเนี่ย บุญและบาปเท่านั้นเองที่จะตามไปหนีไปอยู่บนฟ้าบุญก็ตามไปบนฟ้าหนีไปอยู่ในน้ำหนีไปอยู่ใต้ดินบุญและบาปก็ตามไปใต้ดินบนฟ้าในน้ำก็ตามไปทุกที่เหมือนเงาตามตัว นะแม้จะเกิดไปเป็นอะไร นะบางชาติบางคนเกิดไปเป็นนกอีกาอีกาก็ยังถูกบ่วงไฟที่มันลอยอยู่กลางอากาศเนี่ยคล้องคอกาก็ตัวเล็กๆฟ้าก็ใหญ่โตมโหฬารแต่ว่าถูกบ่วงไฟที่มันติดไฟแล้วหมุนขึ้นไปบนฟ้าไปคล้องคอเพราะชาติที่แล้วก็เคยไปนำบ่วงฟางแล้วก็จุดไฟไปคล้องคอวัวหนีไปอยู่บนท้องฟ้าเป็นอีกาก็ บาปก็ตามไปบนฟ้าหนีไปอยู่ในน้ำก็ยังถูกเขาจับถ่วงน้ำด้วยการที่ว่าเป็นตัวการกินีทำให้เรือเนี่ยไม่แล่นต่อไปได้หนีไปอยู่ใต้ดินไปเป็นไส้เดือนไปเป็นคางคกจิ้งจกตุ๊กแกอยู่ที่ไหนบุญบาปก็ตามไปทุกที่จริงๆโยมคนทำบุญก็ตายคนทำบาปก็ตายคนทำชั่วก็ตายคนทำดีก็ตายทหารตายตำรวจตายรัฐบาลตายทุกคนตายไม่มีใครรอดสักคนเดียวแต่หลังจากตายชีวิตต้องรับผิดชอบกันต่อไปแต่ก่อนที่หลังจะตายตอนเป็นๆก็มีนรกบนดินมีสวรรค์บนดินก็ทุกคนรู้กันดีว่าใจที่ตกนรกเนี่ยมันรุ่มร้อนใจที่จมนรกมันเป็นจิตใจที่วุ่นวายใจที่เป็นสวรรค์มันโล่งโปร่งเบาสบายเมื่อสวรรค์นรกมันก็อยู่บนดินตรงนี้ด้วยหลังจากตายก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งดังนั้นเมื่อตอนเป็นๆได้สร้างสิ่งที่เป็นนรกและสวรรค์ไว้นั่นก็คือการจมนรกการขึ้นสวรรค์ตอนเป็นๆหลังจากตายก็ไปตามที่ตนได้ทำไว้ทุกคนตายหมดคนทำบุญก็ตายคนทำบาปก็ตายป่วยก็ตายไม่ป่วยก็ตายติดโควิดก็ตายไม่ติดโควิดก็ตายตายเกลี้ยงทุกคนไม่มีเหลือสักคนเดียวฉะนั้นก่อนจะตายให้สร้างสวรรค์ที่นี่ไม่สร้างนรกเบื้องหน้าก็ไม่ต้องถามใครว่าฉันจะไปนรกไหมเพราะสวรรค์มันเต็มหัวใจตรงนี้ ไม่ต้องรอให้ใครพยากรณ์ขอเจริญพรวันนี้ ก่อนบิณฑบาตเช้านี้ เห็นคลาดสั้นๆ ก็นึกถึงว่า ถ้าคลาดไม่ถึง จะทำยังไง แต่ความจริงคำนี้มันคือคำว่าคาดนะคาดไม่ถึง แต่เนี่ยอาตมาลองเล่นคำนิดนึง ถ้าคลาดไม่ถึง พอคลาดมันสั้น นะเราก็ต่อด้ามคลาดให้ยาวขึ้น นะก็จะได้คลาดถึง นะตรงนี้ขอพิจารณาเป็นธรรมะก็แล้วกันว่า ถ้าหากว่าเหตุการณ์ข้างนอกเนี่ยโยมมันเป็นเหตุการณ์ที่ เราไม่สามารถจะรู้ล่วงหน้าได้ มันเป็นเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง งั้นเราจะไปบังคับให้เหตุการณ์เป็นไปตามที่เราต้องการคือเป็นเหตุการณ์ที่เราคาดถึง ก็คงจะเป็นไปได้ยากเพราะเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นเหตุปัจจัยมันอยู่ข้างนอกไม่ได้เกี่ยวกับที่เราจะไปคาดเขาได้ไปบังคับให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเราทำอย่างนั้นไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะถ้าเป็นคลาดนี้ก็คือถ้ามันคลาดไม่ถึงเพราะมันสั้นเราก็ยืดคลาดให้ยาวออกเพื่อที่จะคลาดให้ได้ เหตุการณ์ข้างนอกถ้าเราคาดเขาไม่ได้บังคับเขาไม่ได้ นะเราก็มาสร้างความสามารถของเราให้รับเหตุการณ์นั้นให้ได้ ก็ดีเหมือนกันใช่ไหมโยมในก่อนฉันเช้าเช้านี้นะบิณฑบาตมาแล้ว ลงลงฉันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเป็นธรรมะเล็กๆนิดหนึ่งว่า เห็นคลาดสั้นๆ ถ้าเรา คลาดไม่ถึง ถ้าเราคลาดไม่ถึง เหตุการณ์ก็คือขยะหรือใบไม้อยู่ตรงนู้นตรงนี้คลาดไม่ถึงก็เสริมด้ามคลาดให้ยาวออกไปจะได้คลาดได้ถึง เราบังคับให้ใบไม้มาร่วงอยู่ตรงเราตรงนี้อย่างเดียวไม่ได้เพื่อที่จะคลาดได้ง่ายขึ้น อย่างเนี้ยเป็นไปได้ยากเพราะใบไม้เขาอยู่ไกลเรา ก็พิจารณาเป็นธรรมะว่า เราก็คงจะต้องต่อด้ามคลาดให้ยาวออกเพื่อที่จะ ได้คลาดให้ถึง นะกับใบไม้ที่อยู่ไกล เหตุการณ์ก็เช่นเดียวกันถ้าเป็นเหตุการณ์ในชีวิตเราถ้าเราเป็นเหตุการณ์ที่เราคาดไม่ถึงเราบังคับเขาไม่ได้เพราะเขาเขาเป็นเรื่องของเขา มันเป็นตามกฎตามแรงแห่งกรรมที่เราอาจจะต้องเข้าไปเจอเหตุการณ์นั้นๆก็จริง งั้นเราก็จะต้องมาเสริมด้ามคลาด นะมาเสริมความคาด มาเสริมว่า เราจะต้องพิจารณาว่าเหตุการณ์นั้นมันอาจจะเกิด เราอาจจะตายวันนี้ก็ได้เราอาจจะ เจอเหตุการณ์นั้นอย่างนั้นวันนี้ก็ได้มาเสริมความสามารถเราเพื่อรองรับเหตุการณ์ที่เรา คาดไม่ถึง เรามาเสริมด้ามคลาดให้ยาวดีกว่าเพื่อที่จะ คลาดใบไม้ที่อยู่ไกลๆให้ถึง พูดย้ำไปย้ำมานะญาติโยมก็คงจะทราบว่านี่คือหลักที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงเรื่องของความไม่ประมาท เรามีสติรู้อยู่กับตัวดีกว่า ถ้าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับเรา นะแล้วเราก็ สามารถอยู่กับเหตุการณ์นั้นได้ด้วยการที่ นะเราสามารถมีความสามารถที่จะ พอที่จะคลาดให้ถึงคลาดให้ถึงกับเหตุการณ์นั้นๆ คลาดใบไม้ให้ถึงด้วยการต่อด้ามคลาด พูดวนไปวนมาเพื่อให้ญาติโยมได้ลองตกผลึกเรื่องนี้ ก่อนฉันเช้าก็ขอเป็นธรรมะ เล็กๆสั้นๆหนึ่งตอนเพื่อจะไปโดนใครสักคนที่รู้สึกว่าทำไมชีวิตเราเจอแต่เรื่องที่คาดไม่ถึง อย่าไปบังคับเหตุการณ์ข้างหน้าอย่าไปบังคับเหตุการณ์นู้นๆเพราะมันเป็นไปไม่ได้แต่เรามาเสริมความสามารถเรามาเสริมสติของเราเสริมศีลของเราให้เรามีศีลให้มั่นคงให้เรามีสติที่มั่นคง นะเมื่อศีลสมาธิของเรามั่นคงปัญญาก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายในการแก้ปัญหานั้นๆอาตมาก็กำลังฝึกอยู่นะโยมไม่ได้เก่งกล้าสามารถอะไรเกินโยมสักเท่าไหร่นักหรอก เพียงแต่ว่าอยู่ในสถานะที่ชีวิตมันเบาไม่ต้องมีครอบครัวไม่ต้องมีภาระมากมายเยอะแยะ ก็อาจจะดูเหมือนปากดีกว่าโยมนิดนึง แต่ทุกสิ่งที่พูดไปก็อยู่ในหลักอยู่ในเกณฑ์ ถ้าเอาไปปฏิบัตินะก็คงจะเป็นข้อ เป็นข้อธรรมในการปฏิบัติได้จริง กำลังปฏิบัติอยู่นะโยมเนาะ ก็ให้เราได้ตั้งใจปฏิบัติร่วมกัน ถ้าเราเจอเหตุการณ์ที่ คาดไม่ถึงก็ต่อด้ามคลาด ถ้าเราเจอเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง ก็เพิ่มความสามารถเพื่อที่จะรองรับเหตุการณ์ที่อาจจะคาดที่อาจจะคาดไม่ถึงวันนี้ก็ได้ ขอเป็นธรรมะกับคลาดเล็กๆอันหนึ่ง ขอเจริญพร
สำหรับญาติโยมทางบ้านเนาะก็ขอให้อนุโมทนากับญาติธรรมที่มาสวดมนต์ไหว้พระกัน ในวันอาทิตย์ที่วัดธรรมาภิมุขนะอนุโมทนา สาธุ แล้วก็ญาติโยมทางบ้านด้วยที่ติดตามรับชมธรรมะทุกวันทุกวันนะไม่มีรายรับอะไรพระอาจารย์ไม่มีรายได้อะไรจากการทำสื่อทุกวัน ทำเพราะอยากจะเป็นเพจสักเพจหนึ่งเล็กๆเพื่อที่จะ ให้สังคมได้เหมือนกับมีที่หลบร้อนนะใครร้อนอะไรมาลองเข้ามาเลื่อนดูคลิปธรรมะแต่ละวัน นะมันอาจจะมีบางเรื่องมันอาจจะไปโดนเราก็ได้ นะเรื่องธรรมะเล็กๆน้อยๆไม่ได้ลึกซึ้งอะไร นะถึงขนาดกับพาไปหลุดพ้นอะไรมากมาย แต่ถ้าใครวิเคราะห์ดีๆทุกคลิปของพระอาจารย์ก็จะเน้นเน้นความหลุดพ้นนั่นแหละ นะแต่ความหลุดพ้นมันก็มีหลายระดับ นะก็อยากจะให้เป็นพื้นที่เล็กๆที่พอจะเป็นที่ พึ่งได้นะใครที่รู้สึกว่าชีวิตมันไปต่อไม่ไหวก็ลองเข้ามาเติมไฟในเพจของเรา ใครที่รู้สึกว่าชีวิตมันจะจมน้ำแล้วเริ่มสำลักแล้วก็ โผล่ขึ้นมาหายใจในเพจของเราสักพักหนึ่งลองเลื่อนเลื่อนดูมันจะมีธรรมะมากมายเยอะแยะ แล้วก็ในแพลตฟอร์มอื่นในช่องทางอื่นที่เขานำคลิปพระอาจารย์ไปเผยแผ่ต่อไปตัดต่อใหม่ไป แชร์กันออกไปหรืออะไรต่างก็ดูเถอะ ต่อไปนี้พระอาจารย์ไม่อยากจะใช้คำว่าปลอมแล้ว นะเมื่อวานบอกหลวงพ่อรูปหนึ่งนะเจ้าวาดวัดชลประทานรังสฤษฎิ์หลวงพ่อเจ้าคุณนะว่าพ่อครับ ตอนนี้มีเพจปลอมผมเยอะเลยครับท่านบอกว่าไม่ปลอม ผมดูแล้วไม่ปลอมเพราะทุกเพจที่เอาไป ท่านศักดาพูดทั้งนั้นเลย เป็นเสียงพูดของท่านปากท่านกำลังขยับอยู่ไม่มีใครปลอมธรรมะของท่านได้ ต่อให้ในช่องนั้นเขาจะ ทำอะไรที่ปลอมๆแต่ในเนื้อหาธรรมะของท่านไม่มีปลอม ไม่มีพระศักดาปลอมที่อยู่ในโซเชียลที่ว่อนไปหมดไม่มี มีแต่ของจริง แล้วแต่เขาจะเอาไปปฏิบัติ ก็เลยได้ข้อคิดอะไรอีกตั้งหลายๆอย่างจากตรงนั้น นะก็ วันนี้นะก็อนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านที่เป็นญาติธรรมกันอย่างมั่นคง มาร่วมสวดมนต์ไหว้พระกันอย่างสม่ำเสมอ นะแล้วก็ เมื่อสักครู่ก็บอกแล้วว่า ถ้ามี ร่างกายยังไหวก็อยากจะให้รีบเร่งทำเพราะว่าเวลามันเหลือน้อยก็มาทุกวันทุกวันแล้ว ไม่รู้มันจะจบวันไหนไม่รู้บางทีปุ๊บปั๊บเส้นเลือดสมองแตกไปปุ๊บปั๊บ นะเป็นอะไรไปรถเฉียวรถชน มันเป็นไปได้หมดนะชีวิตคนมันแค่แป๊บเดียว นะงั้นถ้าเราท่องอยู่ในใจเสมอว่า ถ้าเรารู้ว่าคนเป็นๆเนี่ยเขาลืมคนตายกันไวขนาดไหน เราจะไม่อยากทำให้ใครรู้จักเราสักเท่าไหร่แล้วเราจะไม่อยากทำขวนขวายจนแทบจะเป็นบ้าเพื่อที่จะให้คนอื่นชื่นชมและรู้จักเราเพราะเรารู้ทันทีว่าคนที่ตายจะถูกลืมเร็วมาก ตายแป๊บเดียวเขาเขาจะไม่จำเราอีกแล้วจะมีเฉพาะญาติพี่น้องไม่กี่คน คนอื่นที่บางทีเราขวนขวายเพื่อที่จะให้เขาจำเราได้ เขาจะไม่จำเราเลย เขาจะลืมเราแบบเร็วจริงๆนะเราลองดูอย่างพระเอกร้อยล้านวินัยไกรบุตร นะเสียชีวิตคนก็จะแชร์กันแค่วันสองวันหลังจากนั้นก็จะหายไปเลยสมบัติเมธานีก็แป๊บเดียวก็หายไปเลย นะแต่ละคนแต่ละคนก็จะหายไปจากจากจอแบบเร็วมาก แต่แน่นอนละมันจะเข้าไปอยู่ในส่วนลึกของหัวใจว่าคนคนนี้เป็นคนดีเป็นคนมีความสามารถเป็นคนเก่งแต่เขาจะหวือหวากับเราไม่นานนักสักเท่าไหร่ นะก็อยากให้ใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่นับจากนี้นะไม่รู้ว่าจะมากจะน้อย ก็ให้ พยายามหมั่นเพียรภาคเพียรปฏิบัติ นะไม่รู้ว่าเราจะต้องให้ลูกให้หลานมาส่งมาวัดเมื่อไหร่ นะหรือว่าจะต้องติดเตียงไหมป่วยไหมนั่งวีลแชร์หรือเปล่าก็ไม่ทราบ นะ ฉะนั้นก็อนุโมทนากับญาติโยมทางบ้านด้วยก็วันนี้ขอยุติเพียงเท่านี้ อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง เดี๋ยวอูลองลองแพนดูให้ครบๆหน่อยเห็นทั่วๆญาติโยมเนาะอันนี้คือ ญาติโยมของเราที่มาสวดมนต์ไหว้พระกันอยู่อย่างสม่ำเสมอ ศาลาหลังนี้ท่านพ่อพระครูสุธรรมาธรเจ้าวาดวัดธรรมาภิมุข หลวงพ่อก็เมตตาให้เป็นพื้นที่สำหรับการสวดมนต์สำหรับญาติโยมแล้วก็ เด็กเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ พร้อมด้วยสามเณรภาคฤดูร้อนแล้วก็นักเรียนมาเข้าค่ายปฏิบัติธรรม ก็จะยังคงใช้งานต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าหยุดสักอาทิตย์หนึ่งเนาะอาทิตย์หน้าหยุดอาทิตย์หนึ่งเพราะพระอาจารย์ไปญี่ปุ่นเจ็ดวันก็คล่อมวันอาทิตย์พอดี กับวันที่สอง รับรองไปแล้วจะไม่เกเร เพราะว่าไปแค่กับเฮียบุญชัยสองคนแค่นี้เองแล้วทางโน้นก็จะมีโยมจักรพันธ์กับโยม อาโยมจักรวาลกับโยมพันธ์ โยมพันธ์จะดูแลอยู่ที่โตเกียวโยมจักรวาลจะอยู่ที่โชชิ อีกสองจังหวัด ซึ่งก็จะมีแค่สองคนนั้นนะผู้ชายอีกสองคนที่ก็จะดูแลพระอาจารย์ จัดที่พักจัดการเดินทางมีรถมีรารับ ก็จะพยายามอัปเดตทุกวันให้เห็นว่าพระอาจารย์ไปไหนยังไงแล้วก็มี นะพยายามปกติไปไหนก็ไม่ไม่ให้ใครแวดล้อมไม่ให้ใครตามไม่ให้ใครอะไรอยู่แล้ว ไม่เกเรพอเวลาพระไปต่างประเทศมันมักจะแบบคล้ายๆว่าหลุดสายตาคนไง หลุดสายตาคนมันก็เป็นที่สงสัย <laughs> อย่างเงี้ย แต่เราไม่เคยมีประวัติที่ไม่ดีอยู่แล้วเราก็ทำหน้าที่ของเราที่ดีต่อไปนะ สาธุ